ปวด ขับรถมาก แล้วก็ปวดแขนเฮ้ยไม่ใช่ปวดบ่าใช่ไหม
บ่า
แล้วก็ลงแขนนะ การปวดบ่านี่ลงแขนมีอยู่ อาจารย์สอน3 step นะ ถ้าดูไว้นะ ทำพร้อมกันได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะเน้นให้อย่างนี้นะ เราจะ คลายกล้ามเนื้อกลุ่มของอันนี้ก่อน ของไอ้ pectoralis ก่อนอย่างนี้ คลายก่อนอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย คลาย เช็คสลับกับการเช็คนี่ได้เช็คนี่บิดอย่างนี้นะบิดข้อมือเนี่ย บิดอย่างนี้นะบิดให้ หักข้อมือนะอย่างนี้นะดึงกันอย่างนี้นะ เนี่ยจับอย่างนี้ให้มันดูว่า ไอ้ไหล่ติดหรือเปล่าเพราะวันนี้มีไหล่ติดเยอะเหมือนกันนะ โอ้คนไข้ไหล่ติดนี่มันทรมานจริงๆนะ เนี่ยบิดอย่างนี้นะ ค่อยๆทำไป มันสุดหรือเปล่าเนี่ยจับไปเนี่ย ไปจนกว่าจะสุดนะ เราก็ลองเช็คดูเนี่ยโอ้แข็งมากเลยจับดูด้วยก็รู้แล้วว่าไอ้ตรงไตรเซปมันแข็ง นะเราก็มาคลายอย่างนี้ โยกท่าเนี่ยยากหน่อยหนึ่ง เนี่ย กดคลาย แต่อาจารย์เดาได้แล้วว่าเนี่ยเป็นจากอะไร มันจะเป็นจากไอ้ตัว scalene เราจะกด scalene ด้านข้างเนี่ยจุดใหม่ได้เลย เนี่ย แต่นี่เราคลายก่อน กดคลายครับเดี๋ยวมาทวนความรู้นะเหมาะใครที่จะลองรักษาก็ไม่ยากอ่ะมาลองดูสองท่านะอย่างนี้ก่อน มาจะฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้ได้ จับอย่างนี้ นะมาเลยเราก็อย่างนี้ คลายคลาย อ่ะ ลองดูสิ พอ ขา box standing อย่ากดแรงนะค่อยๆกด
กดโยก
ปล่อย
กด
โยกก่อนผ่อน ให้หลายรอบก่อน ค่อยผ่อนทีหนึ่ง มา
อืม
ฝีมือดีไหม
อยากได้
มันดูนานแล้วนะนี่ทำพร้อมกันนะทำไปเลย
มันได้นะ
กดอย่างนี้ปล่อยมือไม่ต้อง
กด
โยกมานี่ ปล่อย คำไปจับไปดี จับไปดีเราอย่าไปจับเขาแรงมากเพราะบางทีมันเจ็บแล้วถ้าเกิดเรากดนี่เราก็ยกนี่ขึ้นหน่อยหนึ่งได้มันจะได้ไม่ดันไม่ไป สเตตมันอ่ะ บางทีเราก็ลองโยกดูเบาๆโยกนิดเดียวนี่ ปล่อย นิดเดียว ต้องเป็นเหมือนเกรดหนึ่งอะเลเวลก่อน หนึ่งอ่ะเกรดสองก็ขึ้นมานี่อย่างเงี้ย นะเห็นไหมเหมือนกับเกรดสาม ถ้าเกรดสี่ก็อย่างนี้ อย่างนี้ไหมไม่หมด มันก็เหมือนกันนะทุกอันก็เป็นเกรดหมดเลยนะเห็นไหม เห็นไหมถ้าเราเข้าใจเกรด mobilize นะมันจะไปได้หมดเลยมันก็จะ feel ได้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เบาๆ นะ ถ้าคนไข้มันสู้เราเราก็ผ่อนนิดเดียวเพราะว่าเรา feel ได้ มือเราเนี่ยสองมือ feel ไปเลยพร้อมกัน อันนี้เนี่ย อันนี้มั้ง บิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ หักนิดนึงจับตรงนี้ walk standing ดีๆมันจะไม่เมื่อย เราต้องก้าวขาเราจะยืนก้มไม่ได้ ถ้าเกิดเรานะเราก็ก้าวไปอย่างนี้ ให้มัน โอเคแล้วนะเนี่ย นอนตะแคงมาด้านนี้ มาตะแคง มาบนท่านอนตะแคงต่อนะแต่อาจารย์ว่า เขาเป็นจุดนี้มากกว่าอาจารย์ อันนี้เราก็ดูจากกล้ามเนื้อเราจัดการกล้ามเนื้อมันนี่ก่อน ที่มันเป็นสะบักอันนี้ infra กับไอ teres ก็จับ teres minor จับอย่างนี้ล็อกไว้นะ แล้วก็ลองหมุนดูหมุน จับแล้วก็หมุนจับปุ๊บไม่ ให้ตัว scapula มันขยับนะแล้วก็หมุน อย่างนี้นะ จับไปดี จับไปดีหมุน หมุนอย่างเงี้ย ถ้ามันตรงนี้มันแข็งมากก็ล็อกไม่ดี เนี่ยเราก็บิดลองบิดดูบิดก็ stretching กดแล้วก็บิด เนี่ยเห็นไหมล็อกหมดเลยเนี่ย โยกหมุนอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยเนี่ยไม่ต้องจับแต่ตัว scapula ไว้หมุน มันก็จะคลายให้มันตัว แคปซูลไอ้ ท้องผืดเนี่ย ล็อกก่อน จับสบาย กดตรงนี้นะจะจับมือเกี่ยว scapula ไว้ จับอย่างนี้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 ล็อกอย่างนี้มือบนเนี่ย
จับ firm ๆเลยไม่งั้นมันจึ๊กจักจึ๊กจัก
firm เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้ล็อกไว้เลยเนี่ย จับล็อกไว้เลยนะไม่ให้ไปแต่ตัว ไอ้ ต้นแขน หนีบไว้ หนีบมือไว้มันจะได้มีแรง ล็อกมา หาให้เจอนะหาจับกล้ามเนื้อให้เจอ
นิ้วโป้งยังไม่ล็อก
ล็อกไอ้เนี้ยจะอย่าจิกอย่าจิกล็อกไปอย่างเงี้ย อ่ะหมุนดิ
อืม
อย่าจิกหมุนไปกว้างๆดิ กว้างอีกก้มไปโน้มไป เห็นไหม ยังรู้สึกไหมไว้จับไว้ล็อกไว้
ตรงนี้ได้อยู่
ต้องล็อกคือเราต้องล็อกไว้เพื่อเราจะดึงตัวเอ็นกล้ามเนื้อให้มันยืดอ่ะ คราวนี้มาดูนี้เดี๋ยวจะดูก่อน ที่คนไข้คนนี้เป็นนะจริงๆคือเส้น scalene ตรงนี้ นี่เลยนะเอามือตรงนี้ไว้ จับไว้นะ นี่มาดูตรงนี้ เราจะล็อกตรงนี้ไว้ให้ดีเนี่ยล็อกนี้ เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย scalene ตรงนี้ เนี่ย นี่ไงชัด เจ็บไม่ได้ ตัวนี้นะ
อืม
เนี่ยตัวนี้นะ เจอ โอ้โหนี่เป็น เจ็บไหม
เจ็บ
นี่ไงเป็นก้อนเลยเนี่ย แล้วก็กดลงมา กดไม่ค่อยโดนเนาะ ไม่ใช่ถ่ายไม่ค่อยโดนกดโดนแต่มันถ่ายมันอันตรายนะ เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหม ขึ้นหัวไหมเนี่ย
มันขึ้นกกหูอาจารย์
เจ็บไหมเนี่ย
ตรงนี้ปวด
ไปไหน
ไปต้นแขน
พอละ นี่มาดูนี่ต่อไปนะ ที่เองต้องฝึกทำก็คือตรงนี้ เราจะเอาอันนี้ลงหน่อยนึง เราจะคลายไอ้ scapulothoracic ก็คือ scapula กับ thoracic ก็เข้ามาข้างในนี้เราจะ อย่างนี้แต่เอามือรองดีๆพอแล้วพอแล้วไม่ต้องสูงมาก นะจับอย่างนี้นะ เวลาจับที่ตัวขอบของ border of scapula อย่างนี้ เราจะ stretching pectoralis อย่างนี้นะมือนี้ก็จับขอบ border ไว้ผลักอย่างนี้ นะเราก็ยืด ตัด อย่างนี้ย่อขาลง นะอันนี้เหยียด ยืด อันนี้ก็ยืด serratus เราจะยืด trapezius หรือว่ากลุ่มของ levator ก็ งอขานี่ยืดอย่างนี้ นะเราจะยืดของตัว latissimus dorsi นะเราก็ยืดอย่างนี้ นะยืดอย่างนี้ ยืดอย่างนี้ ยืดอย่างนี้ ยืด แล้วเราก็หมุนหมุนแบบเป็น หมุน เหมือนกันเชียงนะอย่างนี้ คลายสะบัก อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะเขี่ยตัว rhomboid ตรงนี้ก็ดึง เห็นในการเขี่ยไหมเนี่ยก็เขี่ยร่วมกับการหมุน movement ร่วมกับการคลายเนี่ย ดึงด้วยเนี่ย ดึงทั้งหมด นะอย่าไปจิกเขานะหมายถึงว่าคลายอย่างนี้ จับให้ดี อย่างก็ต้องคลายอันนี้ด้วยหลังจากที่ เข้ามาจะไปกันอย่างนั้นเข้ามา กลางขาดีๆ นะย่อลงดีๆย่อขาลงนั่ง มุนั่ง มุมไปเลยต้องนั่งดีๆแล้วก็ยืดดีๆอ่ะ ยืด ฝั่งนี้ มูดมาย่อลงไปแล้วก็ผลัก ไปอย่างนี้ แล้วก็ลองหมุนดูมูฟ อย่างนี้เป็น ไปแต่ข้างหลังข้างหน้าได้สิอย่างนี้ อย่ายกอย่ายกหมายถึงว่าเราจะยกแขนขึ้นเขาจะยกแขนเราต้องย่อเสมอเราก็ มืออย่างนี้ เราก็ลองเขี่ยดู อย่ายกแขน ห้ามยกแขนเราย่อไว้ ถ้าเรายกแขนเมื่อไหร่คนไข้ยกแขนทันที มาทางนี้ด้วย อย่าไปแต่ข้างหลัง ใช่ผลักมาด้วยผลักข้างมือนี้ก็ผลักมาด้วยอย่างนี้ ไม่ต้องแรงมากให้มันโฟลดีๆ เดี๋ยวอาจารย์สอนทีหนึ่งอ่ะเรามาฝั่งนี้ก็เข้ามาฝั่งนี้มาคลายตรง scapula ฝั่งนี้ อย่างนี้ เบาๆ กลับไปทวนเลยนะไปเปิดดูเลยนะเนี่ยอย่างนี้ นะลองดูสิ โอเคแล้วไปทบทวนด้วย